เป็นตัวแทนนำพวงหรีดเคารพศพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมก็ฝากที่จะกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ายังมีคนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากที่จะกดติดตามเพื่อจะพาผมไปสู่ หนึ่งแสน subscribe ด้วยกันนะครับผมโอเคก็ผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะก็มาอยู่กับผมไม่ออสกรีนคนเดิมนะครับผมนะเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการรีวิวทางด้านของตัว stand ใหม่นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า a bizarre day นะครับผมนะซึ่งเป็น map เก่าแล้วแหละเป็น map ค่อนข้างที่จะนานแล้วแต่ผมอยากจะมาอัดได้สักพักนึงแหละก็เดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปเลยนะเพราะว่ามันมี stand ใหม่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับผมมันจะเป็นทางด้านของตัว stand purple haze นะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับผมนะนี่โอ้ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของตัวแต่ละ skill ของทางด้านเจ้า purple haze นะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มรีวิวทางด้านของตัว stand purple haze กันก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งทางด้านของตัวจัดของ purple haze เนี่ย power นะครับผมนะจะอยู่ที่ A นะครับผมแล้วก็ความเร็ว speed นะครับผมนะจะอยู่ที่ B และ durability จะอยู่ที่ E นะครับผมนะก็ความถึงค่อนข้างจะกากเลยนะครับผมนะแต่ว่า damage ค่อนข้างจะจัดจ้านได้เลยนะครับผมนะมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งอันนี้นะครับผมเราจะเป็นรูปร่างของทางด้านเจ้า purple haze นะครับผมนะอ่าซึ่งนี่เลยนะครับผมนะอ่าเนี่ยกดต่อยไปเมื่อต่อยไปปุ๊บนะครับผมนะจะทำให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด slow ด้วยนะครับผมนะก็คือจะ slow ไปช่วงหนึ่งเลยนะครับผมนะอ่าใช่แล้วก็ stand นี้จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือใช้ไปสักพักมันจะสามารถติดพิษตัวเองได้นะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลย skill E ครับผมจะมีชื่อว่า uncontrollable barrage นะครับผมนะมันจะเป็นการต่อยออร่านั่นแหละครับผมนะอ่ะคือแล้วมันก็คือการต่อยรัวๆนั่นแหละแต่ว่าการต่อยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปลกๆนิดนึงนะก็คือมันจะไปอย่างนี้นะครับผมนะแล้วก็คือเหมือนมันไปกระโจนข้างหน้าก่อนแล้วมันถึงจะต่อยนะครับผมนะอ่ะซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว skill E นะครับผมนะอ่ะลำดับต่อไปเลยครับผม skill R นะครับจะมีชื่อว่า Virus Grab นะครับผมนะซึ่งจะทำให้ Purple Haze เนี่ยมันทำการเก็บทางด้านของตัว Target เป้าหมายนะครับผมนะแล้วก็ Break Capsule นะครับผมนะเพื่อทำ damage พิษนะครับผมนะนี่เลยกดตัว R เข้าไปเนี่ยเห็นไหมเป็นการหยิบศัตรูขึ้นมานะครับผมนะอ่าเห็นป่ะแล้วพอแตกปุ๊บก็ทำให้ศัตรูนั้นติดพิษนั่นเองนะครับผมนะซึ่งพิษของศัตรูเนี่ยมันก็สามารถมาติดที่เราได้เช่นกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้แล้วอ่ะเราต้องอยู่ไกลๆมันนะเดี๋ยวเราติดพิษนะครับผมนะโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะ skill T นะครับจะมีชื่อว่า Capsule Shot นะครับผมนะซึ่งมันจะทำให้ทางหน้าของตัว purple haze เนี่ยมันยิงทางหน้าของตัวแคปซูลเข้าไปนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดมันโดนเป้าหมายนะครับผมนะมันก็จะทำ damage พิษใส่ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่โดนใครเลยนะครับผมนะก็มันจะถูกอ่าเอฟเฟกแล้วก็สร้างทางหน้าของตัว damage ของ damage พิษนะครับผมนะซึ่งมันจะโดนก็ต่อเมื่อมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปเดินโดนมันนะครับผมนะอ่ะโอเค skill T ครับไปเลยครับผมนี่เลย เห็นไหมเมื่อยิงไปเนี่ยถ้ายิงโดนนะครับผมนะก็คือมันจะทำ damage พิษนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงไม่โดนนะครับผมนะมันก็จะปล่อยไว้กลาง ก็คือเนี่ยมันจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยใครก็ตามเนี่ยถ้าเดินเข้าไปโดนข้างในนี้นะครับผมนะก็จะโดน damage พิษด้วยนะครับผมนะอ่ะจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะ skill Y นะครับผมจะมีชื่อว่าวัคซีนนะครับผมนะซึ่งมันจะเป็น skill heal เลือดตัวเองนะครับผมนะอ่าใช่สำหรับ skill Y นะครับผมนะก็จะเป็น skill การฉีดวัคซีนนั่นเองซึ่งการฉีดวัคซีนเนี่ยเมื่อเราไม่สามารถได้รับพิษของเรานั่นเองนะครับผมนะแต่ว่า skill Y เนี่ยยังมี bug อยู่นะครับผมนะ F จะมีชื่อว่า Plug นะครับผมนะซึ่งไอ skill Plug เนี่ยมันจะทำการให้ทางด้านของตัว purple haze เนี่ยต่อยไปที่พื้นนะครับผมนะแล้วก็ทำการเบรกสามแคปซูลนะครับผมนะและสร้างลูกบอลใหญ่ๆเลยนะครับผมนะซึ่งจะทำ damage พิษเช่นกันนะครับผมนะอ่ะ skill F ครับผมนี่เลยอ่ะต่อยพื้น นี่แล้วจะทำลูกบอลลูกเท่านี้มาเลยนะครับผมนะเห็นไหมนี่นะครับผมนะจะเป็นการทำ damage ของด้านเจ้า purple haze นะครับผมนะซึ่งดูดิใหญ่มากดูดิลูกใหญ่มากนะผมนะแต่ตายบอกเลยเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยคือตายเห็นไหมดูดูดูนู่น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 เห็นไหมตายตายเรียบร้อยเห็นไหมนะประมาณนั้นนะครับผมนะส่วนทางด้านของตัว skill F นะครับผมนะโอเคและลำดับต่อไปนะครับผมนะ skill H นะครับผมนะจะมีชื่อว่า Rage นะครับผมนะซึ่ง skill H เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วการเดินและการกระโดดนะครับผมนะซึ่งมันจะเพิ่มเพิ่ม damage เพิ่มอะไรคือเพิ่มทุกอย่างอ่ะเหมือนเป็นโหมดโมโหประมาณนั้นน่ะนะครับผมนะอ่ะ skill H ครับผม นี่อ่ะ skill H นี่ดูเห็นไหมเดินไวขึ้นกระโดดสูงขึ้น เห็นไหมแล้วก็เวลาทำ damage เนี่ยมันจะ damage สูงขึ้นนะครับผมนะอ่ะในกด skill H ในกด skill E ไปเห็นไหมดูดิทำ damage สูงขึ้นอะไรคือทำอะไรได้ไวขึ้นนะครับผมนะอ่ะโอเคครับผมนะแล้วก็สำหรับทางด้านของตัว skill J นะครับผมนะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณกด skill H นะครับผมนะอ่ะ skill mode rage นะครับนะซึ่ง skill J เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ทางด้านของการสร้างแคปซูลนะครับผมนะซึ่งแคปซูลเนี่ยมันจะอยู่ที่มือนะครับผมนะอ่ะอย่างตอนเนี้ยผมมีแคปซูลอยู่เต็มมือนะครับผมนะก็คือให้เราทำการใช้แคปซูลเนี่ยก็คือการใช้ skill อะไรก็ตามเนี่ยที่มันใช้แคปซูลนะครับผมนะอ่ะแคปซูลละสามเม็ด กดตัว H เข้าโหมด Rage กดตัว J เนี่ยสร้างมาหนึ่งเม็ดโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการนำคลิปวิดีโอต่อๆไปและไม่พลาดทุกๆครั้งที่ผมทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเองเดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วมาเจอกันนะครับ